ค่ะเปิดประชุมทางเทคนิคนะคะ เมื่อวานก็ปิดลบลงมา แต่ว่ายังสามารถแกว่งอยู่ในกรอบแนวโน้มได้นะคะ ตามกราฟ หกสิบ นาทีก็ยังถือว่าเป็น uptrend อยู่ แล้วก็ถ้ามาดูในกราฟ day เนี่ยยังยืน อี เอ็ม เอ ห้า วันได้นะคะ แนวโน้มหลักก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีการปรับฐานบ้างเนื่องจากภาวะ overbought ในกราฟรายวัน แล้วก็สัญญาณขายที่เกิดขึ้นกับเครื่องมือ ในกราฟราย หกสิบ นาทีนะคะ วันนี้เนี่ยก็คิดว่ายังจะคงแกว่งตัวอย่างผันผวนนะคะอีกต่อไป แต่ว่าจะอิงทางลบเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากหลักๆเรายังมองขึ้นอยู่ก็สามารถรอรับได้นะคะ โดยที่แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ กับ หนึ่งสามสี่สี่ ซึ่งเป็นเส้น ห้า วันนะคะ กรณีถ้าผิดทางนะคะ เราจะใช้เส้น สิบ วันเป็นจุดถอยนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งสามสามสาม จุด แนวต้านก็ยังเป็นที่เดิมนะคะ ก็คือ หนึ่งสามหกศูนย์ Stock View ตัวแรกนะคะโรบินสันเนี่ยจะเห็นว่าราคาปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เครื่องมือเนี่ยให้สัญญาณซื้ออย่างพร้อมเพรียงกันแล้วนะคะ แนวโน้มก็ยังเป็นบวกอยู่ ก็น่าจะมีโอกาสทดสอบ high เดิมที่ หกสิบเจ็ด บาทได้อีกครั้งหนึ่ง รับที่ หกสิบสี่ แล้วก็ cut ที่ หกสิบสาม ห้าสิบ นะคะ ถัดมาเป็น เอ็น เอ็ม จี ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อวานแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะคะ volume ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ราคานะคะดูยังไม่ได้ขยับไปไหนมาก แต่ว่าสัญญาณจากเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยลอยตัวอยู่เหนือ Zero Line ได้โดยตลอดนะคะ ก็คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ก็จัดว่าน่าซื้อแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด ต้านบาทห้าสิบสาม แล้วก็ cut loss ที่บาทสามสิบแปด ตัวสุดท้ายจะเป็น คิว ที ซี นะคะ ตัวนี้เมื่อวานกระโดดขึ้นปิดที่ราคา high นะคะ ในช่วงท้ายช่วงท้ายตลาดนะคะ ก็ถือว่า pattern ดีนะคะ volume ที่เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าหลายเท่าตัวนะคะ แล้วก็มี indicator เนี่ยให้สัญญาณซื้อทั้งในกราฟรายวัน แล้วก็ intraday นะคะ ก็น่าจะปรับขึ้นต่อได้ แนวรับของ คิว ที ซี จะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ นะคะ แนวต้านแรก ห้า บาท ถัดไป ห้าบาทยี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ สี่บาทเจ็ดสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ